อ่ะนะเพราะฉะนั้นอันนี้เรารู้ว่าตัวโมโนมันก็เข้าลำไส้นะอันนี้ก็คือดูดซึม ตัวยาดักไขมัน มันเป็นยาโบราณแล้วว่ามีขายมาแบบหลายสิบปีมากแล้ว ยังเป็นที่ต้องการอยู่ประปรายเรื่อยๆนะคะเขาก็มีประโยชน์ของเขานะคือหลักการของเขาก็คือว่าเขาจะมายับยั้งเอนไซม์ไลเปสดักเอนไซม์ไลเปสปุ๊บเอนไซม์ไลเปสก็ไม่ทำงานพอเอนไซม์ไลเปสไม่ทำงาน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไขมันมันก็ไม่ถูกย่อย ประเด็นคือพอไขมันไม่ถูกย่อย ตรงนี้ก็ไม่เกิด ไขมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเธอ ไอ้ที่กินไปอย่างเงี้ยมันก็คลี่ออกมาหมดเลยค่ะ ถ่ายออกมาเป็นน้ำมัน เพราะฉะนั้นก็คือคนที่กินยาดักไขมันประเด็นก็คือไอ้ตัวนี้มันก็จดทะเบียนเป็นยาเนาะแล้วก็เป็นตัวเดียวที่ไปดักเอนไซม์ไลเปสไปยับยั้งเอนไซม์ไลเปสไม่ให้ออกฤทธิ์ออกเดชออกแสงนะคะ พอไขมันไม่ย่อยเราก็ขับถ่ายออกมาเป็นไขมัน กินเข้าไปยังไงก็ถ่ายออกมาถ่ายมาก็เป็นน้ำมันเลยอะนะประเด็นพอเรากินแบบนี้ มันไม่ดูดซึมปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าถ่ายเป็นน้ำมันเนาะแล้วมาทำให้น้ำหนักลดได้ไหม เขาเคลมว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้คำว่าลดน้ำหนักได้ในทางการแพทย์เนี่ยเขานับกันอยู่ที่น้ำหนักลดไปประมาณ 5% ของน้ำหนักตัว แต่ว่ามันจะต้องกินจริงจังเบอร์ไหน เขาก็จะมีโดสอะไรของเขาอยู่ ซึ่งจะบอกว่าเวลาที่คนเอายาดักไขมันมาใช้นะคะ เพื่อหวังผลว่าต่อไปนี้ฉันก็จะแบบกินชีสกินของทอดกินอะไรได้ตามสบายแล้วไหมไขมันไม่เข้าร่างกายแล้วฉันไม่อ้วนไหมอะไรเงี้ยมันก็จะน้ำหนักจะไม่ค่อยลงเท่าที่หมอประมวลเองนะด้วย2เหตุผลหลักๆหนึ่งก็คือว่ากินไม่ถึงอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรกับเรื่องของน้ำหนักตัวเพราะอย่าลืมว่าน้ำหนักตัวของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณแคลอรี่ไขมันที่เรากินเข้าไปยาดักไขมันจะใช้ได้เฉพาะอาหารที่เป็นไขมันเท่านั้นเช่นกินข้าวมันไก่ข้าวขาหมูกินแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นน้ำมันทั้งหลายนะคะรวมถึงอาหารเสริมพวกน้ำมันปลาอะไรอย่างเงี้ยเธออย่าไปกินพร้อมกับยาดักไขมันนะเสียของนะคะเรางดการกินของมันมันก็จะแบบแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่าอันที่สองโดยส่วนตัวนะคิดว่ามันไม่ work กับในเรื่องของการลดน้ำหนักก็คือว่าเวลาที่คนกินยาดักไขมันเข้าไปเพื่อที่จะไปยับยั้งเอนไซม์ไลเปสที่ย่อยลิปิดเนี่ยนะไม่ให้ดูดซึมเข้าร่างกายแล้วก็ขับถ่ายออกมาเนี่ยประเด็นคือพอมันถ่ายเป็นน้ำมันปึ๊บมันเป็นน้ำมันที่ออกมาจากลำไส้ใหญ่มันไม่ได้ออกมาเป็นน้ำมันเจียวไข่นะคะมันออกมาพร้อมกลิ่นนะคะแล้วประเด็นก็คือมันปริสง่ายนะคะเพราะเวลาถ้าเกิดแบบหัวเราะแรง ไอจามมันก็คือเล็ดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันก็จะไม่สะดวกมันไม่สบายมันหลายคนในที่ฟังอยู่ตอนนี้น่าจะมีประสบการณ์ถ้าใครเคยกินเนาะอาจจะต้องถึงกับใส่ผ้าอนามัยเลยนะการที่แบบคนจะกินหวังผลในระยะยาวเพื่อเอาน้ำหนักลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ success ด้วยประการฉะนี้นะคะคือมันไม่ success ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ผลนะมันได้ผลในเรื่องของการดักไขมันแต่ความอ้วนไม่ได้เกิดจากไขมันอย่างเดียวนี่คือข้อหนึ่งที่เราพูดกันไปอันที่สองก็คือมันเลอะเทอะเปื้อนแล้วมันมีกลิ่นนะคนก็จะแบบรู้สึกว่ามันใช้ยากเอาง่ายๆนะคะสรุปก็คือว่าก็ไม่ค่อยใช้เนาะยาดักไขมันเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ไหมนะคะคำตอบก็มีได้ทั้งสองอย่างโดยในทางทฤษฎีทำได้เขาถึงขึ้นทะเบียนเป็นยาได้แต่ในทางปฏิบัติ success rate น้อยมากคนไม่ได้ใช้กันนะคะถ้าเกิดว่าเราไปเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บอกว่าตัวนี้ก็ดักไขมันได้กินแล้วเนี่ยถ่ายมาเป็นน้ำมันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะให้เรารู้ไว้เลยว่าพวกเราเจอยาดักไขมันผสมเข้าไปในอาหารเสริมแล้วนะจ๊ะก็คือมันไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่สามารถที่จะดักไขมันแล้วถ่ายมาเป็นน้ำมันได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ healthy นะกับร่างกายเราเนาะตัวยานี้ก็มีที่ใช้อยู่นะในคนไข้บางกลุ่มนะแล้วก็ให้รู้ไว้ว่าเวลาที่มันเข้าไปมันไปดักจับกับเอนไซม์เนาะในกลุ่มนี้นะก็คือต้องระวังเรื่องอะไรในเมื่อแบบพอมันไปดักไม่ให้ไขมันถูกดูดซึมวิตามินที่ละลายได้ในน้ำมันทั้งหลายก็จะไม่ถูกดูดซึมหรือลดการดูดซึมลงไปด้วยนะเช่นอะไรบ้างวิตามิน A วิตามิน D E K นะพวกนี้มันก็จะถูกบล็อกการดูดซึมไปด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีไขมันน้อยแบบว่าโดนบล็อกไปแล้วก็วิตามินดีในอาหาร A D E K พวกนี้มันก็จะถูกบล็อกไปด้วยทำให้มีความเสี่ยงต่อการขาดวิตามินในกลุ่มที่ละลายได้ในไขมันนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะวันนี้บ๊ายบาย